และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องแปลงร่างเป็นนักกีฬาออกกำลังกาย เพราะสถานที่แห่งนี้เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ทำงานที่นี่ หรือแม้กระทั่งคนที่มาติดต่อเรื่องราชการอะไรต่างๆ ให้มาใช้บริการสถานที่นี้ในการออกกำลังกายกันด้วยครับผม ซึ่งสถานที่ออกกำลังกายแห่งนี้นะครับ จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอาของไปเก็บที่ล็อกเกอร์ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วเจอกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าตู้ล็อกเกอร์ และการใช้งานไม่ยากเลยครับ เขาจะมีเขียนบอกไว้หมดเลย บริการตู้ล็อกเกอร์สำหรับสมาชิกเริ่มต้นใช้งาน ตอนนี้เขาก็บอกไว้ด้วยนะว่ามีล็อกเกอร์ว่าง 19 ตู้ นี่เราก็กดไปเลยเริ่มต้นใช้งาน เสร็จแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์เราไป แล้วทีนี้สแกนนิ้วมือ นี่ทำตามรูปเขาเลยครับ เอานิ้วชี้จิ้มลงไป เราได้ล็อกเกอร์หมายเลข 20 ครับ มา เราก็จะได้ยินเสียงแกรก นั่นหมายความว่าล็อกเกอร์หมายเลข 20 ของเราได้ทำการเปิดแล้ว นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาของของเราครับ เข้าไปเก็บไว้ แล้วทำการปิด จบ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ก่อนออกกำลังกายเราต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนเลย พอยืดกล้ามเนื้อเพื่อให้มันไม่เกิดการบาดเจ็บทางการกีฬา และส่วนเรื่องความสะอาดไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะที่เนี่ยเขาทำความสะอาดต่อวันเนี่ย3 รอบกันเลยทีเดียว ตั้งแต่ช่วง 10 โมงถึง 11 โมง บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 และอีกรอบหนึ่งก็คือ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ฉะนั้นออกกำลังกายอย่างสบายใจครับที่นี่สะอาดปลอดภัยแน่นอน และที่เจ๋งไปกว่านั้นอีก นี่เห็นรูปแบบนี้ไหมครับ มันจะมีทั้งหมด 3 ช่อง 3 ช่องคือช่องในสุดเนี่ยจะไว้สำหรับการวิ่ง ส่วนช่องกลางจะเป็นสำหรับจ็อกกิ้ง ช่องริมนี้สำหรับคนเดิน และที่มันเจ๋งกว่านั้นนี่ช่องสีเขียวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับเวลาที่พวกพี่ๆพนักงานเขาเดินกลับบ้านกัน เขาก็จะเดินในช่องสีเขียว เพื่อไม่เป็นการไปรบกวนช่องวิ่ง ช่องจ็อกกิ้ง แล้วก็ช่องเดินที่เขาออกกำลังกายกัน เอาละผมขอเวลาดีกว่า วิ่งสัก 17 รอบพอ รอบละไม่เท่าไหร่หรอกแค่ 412 เมตร ให้คิดภาพง่ายๆก็สนามบอลสนามนึงอะโอเค ไป พร้อม ยอดเลยครับเพื่อนๆทุกคน ได้ออกกำลังกาย มีเพื่อนร่วมออกกำลังกายเยอะแยะด้วยแต่สิ่งที่มันเจ๋งกว่านั้นอีกครับนั่นก็คือที่นี่เขามีบริการห้องอาบน้ำให้ด้วยทั้งชั้น4และชั้น5ก็จะมีทั้งห้องของสำหรับผู้หญิงและก็สำหรับผู้ชายออกกำลังกายเสร็จเหนื่อยๆเข้าไปอาบน้ำกลับบ้านนอนพักผ่อนให้สบายโอ้ยไปเราไปอาบน้ำกันดีกว่าครับผมเมื่อเราอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเอาของเราคืนกันดีกว่าครับผมวิธีการคืนก็ไม่ยาก ขอของนะครับ ไม่ใช่ไม่คืนอย่างนี้นี่วิธีการนี่คืนล็อกเกอร์ เอานิ้วเราที่สแกนไว้เมื่อกี้ ปุ๊บล็อกเกอร์หมายเลข20ใช่เลย นี่ แค่นี้เอง เห็นไหม และนี่นะครับก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราอย่างครบครันเลยนะครับสายสปอร์ตโอ้โหสบายเลยวิ่งออกกำลังกายขนาดนี้มาแล้วครับคลิปหน้า จีโน่เดอะสแน็คจะพาทุกคนไปเที่ยวในโซนไหนของศูนย์ราชการอีกรอติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน